คุณผู้ชมครับกลับมาอีกทีแล้วสำหรับกิจกรรมที่คนไทยรอคอย
ค่ะ ใช
ครับ
่
คาราบาวแดงครับจับมือกับไทยรัฐกรุ๊ปครับจัดแคมเปญลุ้นโชคต่อเนื่องทั้งปี
ค่ะ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสามแล้วแจกมอเตอร์ไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือนนะครับแล้วก็ขายสิบบาทเท่าเดิมนะครับช่วยลดภาระของผู้บริโภคครับ
ค่ะ
นายกมลดิษฐ์สมุทโคจรครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัทคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชนเปิดเผยบอกว่าแม้ต้นทุนการผลิตจะสูงขึ้นแต่คาราบาวในฐานะแบรนด์เครื่องดื่มระดับโลกจะขอยืนหยัดเคียงข้างคนไทยช่วยลดภาระค่าครองชีพด้วยการยืนราคาขายสิบบาทเท่าเดิมและผนึกกำลังกับไทยรัฐกรุ๊ปครับจัดแคมเปญคาราบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสามนะฮะแจกรางวัลนะครับแจกรถมอเตอร์ไซค์ Honda รุ่น New Click หนึ่งสองห้า สองร้อยคันนะนะแล้วแจกรางวัลทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทถึงเจ็ดรางวัลรวมมูลค่ากว่าสิบแปดล้านบาทลุ้นโชคง่ายๆครับเขียนเขียนบีบส่งเหมือนเดิมเลยสำหรับฝาเครื่องดื่มคาราบาวแดงให้เขียนคำว่าวิตามิน
อืม ค่ะ
บี สิบสอง และฝาเครื่องดื่มคาราบาวคันโซเขียนคำว่าตับนะลงบนกระดาษแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ใส่ในฝาแล้วบีบให้สนิทนะนะครับหย่อนลงกล่องรับชิงโชคที่ ซี เจ Supermarket ร้านถูกดีมีมาตรฐานแล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการหรือจะส่งไปเองนะให้สบายใจว่าฉันได้ได้ส่งไปเองกับมือตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์นะครับนี่คือรหัสไปรษณีย์นะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากครับ
แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ คุณวัชระวัชรพล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจร่วม Thairath TV แล้วก็ไทยรัฐออนไลน์เนี่ยก็บอกว่าพร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม ยกระดับคุณภาพชีวิต แล้วก็สร้างอาชีพให้กับคนไทย อย่าลืมนะพอส่งไปแล้วเนี่ยเราต้องมาร่วมลุ้นประกาศผลทุกวันเลย
อืม
ผ่านรายการตลอดข่าวของ Thairath TV ตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมเป็นต้นไป ฟังเสียงทั้งทางคาราบาว แล้วก็ฟังเสียงทั้งทางผู้บริหารไทยรัฐค่ะ
กติกาเราง่ายๆครับเขียนบีบส่งนะครับเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง หรือเขียนคำว่าตับนะครับแล้วก็บีบใส่ฝาแล้วก็หย่อนตามตู้รับชิ้นส่วนหรือว่าส่งตามตู้ปนได้แล้วผมก็จะมาจับแจกให้ทุกวันเลยครับแจกเหมือนเดิมนะครับมอเตอร์ไซค์สองร้อยคันแล้วมีรางวัลล้านทุกเดือนอีกเจ็ดเดือนรวมมูลค่าสิบแปดล้านบาทนะครับอันนี้ก็มอบให้คนไทยทุกคน
ก็ต้องขอขอบคุณทางคาราบาวแดงนะครับที่ยังให้ความไว้วางใจกับทาง Thairath TV แล้วก็เครือไทยรัฐทั้งหมดนะครับในการที่เป็น partner กับโครงการดีๆแบบนี้นะครับของรางวัลต่างๆสำหรับแคมเปญนี้นะครับยิ่งใหญ่เยอะมากๆสิบแปดล้านบาทนะครับที่รวมกันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ทุกๆคนจะได้มีส่วนร่วมแล้วก็ได้ลุ้นชิงโชคไปด้วยกันครับแล้วก็ติดตามข่าวสารผู้โชคดีได้จากทางตลอดข่าวเช้าทุกวันครับ
อืม
หลายคนรอคอย
โอ้โห
ใช
จริงๆนะ กิ่จกรรมนี้สำหรับคาราบาวแล้วก็
เนี่ย
จริง
เขาไม่ขึ้นราคา
เออสิบบาท
ใช่
เออ
เท่าเดิมเลย
แล้วเป็นความหวังด้วย
แปลว่านะตอนนี้นี่คือเราต้องดื่มก่อนนะ ดื่มแล้วสะสมเอาไว้
ใช่
ใช
ก่อน แล้วเดี๋ยว่ส่งแล้วเดี๋ยวจะได้มาลุ้นรางวัลกันผ่านทางตลอดข่าวด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้ดอมชวนผมไปกินข้าวผม
ครับ
เออ
ก็เลยไม่มีโอกาสไปเจอสาวบาวแดงเลย
เออ <chuckles>
อ๋อเมื่อกี้เขาเป็นคาราวานแล้วนะ
ใช่ใช่
วนรอบไทยรัฐเลย
เออ ฮะ